สวัสดีก็เริ่มพอมาขอบคุณจุดเล็กๆน้อยๆนะคุณขอบคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราเลยว่าเริ่มอย่างเนี้ยชีวิตหนิงเริ่มเปลี่ยนเริ่มแบบมันมีอะไรดีๆเข้ามามีแบบ
สวัสดีค่ะ อืม อืม
คือมีแต่สิ่งดีเข้ามา
เราไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย
ใช่
เข้ามาในชีวิตเรา
ใช่แล้วเราก็เจอแต่คนดีๆหรือแม้แต่แบบออกไปข้างนอกเจอเครื่องบินบินผ่านมาแล้วอุ้ยเครื่องบินมาแล้วเดี๋ยวกูจะได้ไปต่างประเทศกูต้องได้ไปยังไงกูต้องได้ไป และเชื่อป่ะหนิงบินไปต่างประเทศนะแทบทุกครั้งหนิงไม่เคยซื้อตั๋วเครื่องบินถามเจี๊ยบได้
อันนี้ เขามักจะอยากแบบว่าบอกเลยว่าเนี่ยกำลังขอที่จะไปญี่ปุ่นนะ
อืม อืม
แล้วพอไม่กี่วันผ่านไปนะอาจจะสักครึ่งเดือนเขาบอกมีคนซื้อตั๋วเครื่องบินให้ละ
เออ
ซื้อเพื่อให้เขาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ใช่
แบบฟรีๆเลย
อืม
แล้วมันบ่อยมากเนี่ยบ่อยมากบ่อยมากเลยในการที่จะมีคนมา
บ่อยมาก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
support ในเรื่องของการเดินทางไปเนี่ยค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยสิบรอบละ
ซึ่งเขาพอเขาคิดอยากจะไปไหนเนี่ยเขาเขาจะเขาจะได้อันนั้นมาเห็นไหมมันจะไม่แบบการไปของเขาอาจจะไม่แบบหรูหรามีเงินไปเที่ยวมากมายแต่เขาได้ไปในสิ่งที่เขาอยากไป
อืม เออ อืม ได้ไปใช่
อันเนี้ยยืนยันได้ค่ะหลายครั้งมากที่เขาขอได้
อันนี้แค่เรื่องเครื่องบินอย่างเดียวนะยังมีเรื่องอื่นอีกเยอะแยะเลยจ๊ะ
อืม อ่า
เรื่องเงินก็ดึงดูดได้นะบางทีแบบ
อ่า
ในบางครั้งหนึ่งไม่มีตังค์เนี่ยหนึ่งก็รู้สึกว่ากูจะเอาเงินไปจ่ายค่าห้องวะแต่ไม่เป็นไรชีวิตเปลี่ยนได้ด้วยความคิดนะความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนหนึ่งก็เลยคิดว่า
อืม อืมอืม
ไม่ต้องไปกังวลกับมันว่าเราไม่มีตังค์เดี๋ยวมันจะมีวิธีเงินอ่ะเรามั่นใจว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีแบบบางทีหนึ่งก็เออมันต้องมีเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม อ่าเดี๋ยวว่าต้องเขาเดินทางเข้ามานะถ้าเรามั่นใจนะเดี๋ยวมันก็ต้องเดินทางเข้ามา
อันนี้คือจุดสังเกตแบบง่ายๆนะคะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดมันคือพลังงานอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ที่เราดึงดูดเข้ามาเดี๋ยวขอยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่อง สักยันต์เว้ยเจ๊ยบ
อ่าอ๋อ
สักยันต์อาจารย์หนูอาจารย์หนูกันภัยอันนี้ไม่ได้มาโปรโมทให้อาจารย์หนูนะบอกก่อนนะ
อ่าเจ๊เคยไปกับเขาเจ๊เคยไปไปตำหนักอาจารย์หนู
คือหนิงอะเลิกกับแฟนที่คนไทยด้วยกันนะ
อืม
เลิกกันแล้วชีวิตแบบจนตอกดักดานจมปักไม่มีตังค์ไม่มีงานไม่มีเงินแบบต้องไปอาศัยบ้านพี่ชายอยู่นะแล้วเราก็อยู่แบบไม่มีความสุขหนิงก็เลยไปทำงานไปเป็นพนักงานโรงแรมทำอยู่ได้สองปีชีวิตแม่งก็ไม่ดีขึ้นทันทีจะทำไงดีวะแบบมันก็ต้องเป็น
อืม อืม
ขี้ข้าไปตลอด มันมันไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินฝากมันไม่มีโอกาสที่จะไปทำอะไรได้มากกว่านั้นใช่หนิงก็เลยแบบ กูไม่ทำงานละก็เลยไปทำงานกลางคืนไปทำงานบาร์ญี่ปุ่นธัญญะ
อืม
ทีเนี้ยไปบาร์ยะงานก็ไม่ได้แขกก็ไม่มีอุ้ยทำไมมันแย่จังวะเพราะว่าเราไปบอกตัวเองเสมอว่าแม่งชีวิตกูเหี้ยมากตอนนี้มีอะไรอีกเข้ามาเลยเอาให้แม่งเละไปเลยแบบพูดกับตัวเองอะนะ
อืม
แบบมันบางทีเรารู้สึก เฟลไงนึกออกป่ะเฟลแล้วไม่มีกำลังใจเราก็
อืม มันก็ตกไปเรื่อยๆนะช่วงนั้นเนี่ยเจ๊เห็นเลยเจ๊ก็ไปนะ
เออ
เอ่อช่วงนี้จะมีมอเตอร์ไซค์นะไปรับส่งหนิงใช่ไหม
หนิงเออ
เออไปรับส่งหนิงที่จะไปทำงานนะคะเราเราเป็นพี่อะเออเราเป็นพี่อะเดี๋ยวไปรับไปส่งอะไรเงี้ย
ที่ธัญญะ แต่ไม่อันนี้อันนี้
แต่ว่าเราก็เห็นว่า
อันอันนั้นก่อนตอนนั้นช่วงไปญี่ปุ่นตอนนี้ล่าสุดที่เลิกเลิกกับไอ้ฝนมาใช่ป่ะ
อ๋อหนิงมาเริ่มมาทำที่นี่ใหม่ละ
เออมาอยู่ธัญญะแล้วแล้วไม่มีตังค์
อ๋อโอเค อืมอืม
คือก็โกหกแม่ว่ายังทำงานโรงแรมอยู่เสร็จปุ๊บเราอะเราไปทำงานบาร์ญี่ปุ่นเราเห็นเพื่อนคนหนึ่งเว้ยมันมียันห้าแถวซึ่งตอนนั้นยันห้าแถวออกใหม่ๆอะเราก็ไม่รู้จักยันห้าแถวคืออะไรแต่อีเพื่อนคนเนี้ยมันได้งานดีดีนะคือเขามีเงินทุกวันเลยคือเขามีลูกค้ามาหาเขา
อืม อืม
เราก็เลยไปถามเขาว่าเธอสักอะไรมาทำไมแบบปังจังเลยเขามีเขามีไอ้ห้าแถวแล้วเขามีไอ้กวางเหลียวหลังด้วยนะเอ้ยไม่ใช่เสือเสือเสือเหลียวหลังหรืออะไรสักอย่างอะไรเนี่ยนะ
อืม เสือเสือเสือ
เออเสือเขาจะมีเสืออะไรสักอย่างสักเสือข้างหลังนะเจอเสือเหลียวหลังนั่นแหละ
เออเออเออ เออ
เขาก็บอก เขาก็หันมามองหน้าเราเว้ยแล้วเขาบอกว่าไงป่ะ เธออยากมีเงินปะล่ะผมบอกก็อยากดีนะทำงานมาเป็นเดือนไม่ได้งานเลยอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยควัก รูปอาจารย์หนูมาให้เราเว้ย
อืม
หนิงเป็นคนที่ไม่งมงายเรื่องแบบนี้นะไม่เอาด้วยเลยนะ
อืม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 
เสร็จปุ๊บก็บอกเนี่ยเอาเนี่ยไปไปจุดธูปแล้วก็ไหว้ แล้วก็บอกว่าพ่อช่วยหนูด้วยนะขอให้หนูได้งานขอให้หนูได้แขก แล้วหนูจะไปมอบตัวเป็นลูกศิษย์พ่อด้วยกันหนิงก็เลยถามบอกว่าแล้วเราจะขอเงินจากใครบอกก็ขอกับอาจารย์หนูขอพ่อเลยเอารูปอาจารย์หนูมาให้ไปไว้ใต้หมอนนะบอกกลับไปบ้านเนี่ยให้จุดธูปสิบหกหรือสิบหกดอกหรือไงไม่รู้นะไปปักกลางแจ้งนะให้ให้พ้นชายคาบ้านนะนะกลางคืนก็ได้แล้วก็ไปขอพรแบบไปขออาจารย์หนูภายในเจ็ดวันได้แน่
อ่า
เอาตรงๆหนึ่งคนนี้ไม่เชื่อเรื่องนี้หรอกแต่วันนั้นมันแบบหลังชนฝาหมาจนตอกอ่ะเราเชื่ออย่างสุดพลังว่ากูต้องได้กูต้องได้อาจารย์หนูช่วยหนูได้ฉันเกิดมาฉันไม่รู้จักอาจารย์หนูฉันไม่เคยเห็นหน้าเขากูต้องได้กูต้องได้ขอไปเลยเจ็ดพันมันบอกให้งะขอขอไปเลยนะเว้ยเพื่อที่ว่าไปสักยันต์กับสี่พันแล้วก็เตรียมค่ารถไว้ด้วยค่ารถไปกลับประมาณเป็นพันเพราะอยู่ไกล
อ๋อ อืมอืมอืม เออเออเคยเคยไปด้วย
เออ มันก็เลย เอาขนาดนั้นเลยเหรอวะมันงมงายเปล่าวะเนี่ยแต่ช่างเหอะกูจะเอาเพราะกูเชื่อว่าแม่งต้องดีและเชื่อป่ะเจ็ดวันเนี่ยไม่ไม่ถึงเจ็ดวันนะแค่สี่วันเว้ย
อืม
โอ้โหเห็นปังมากเลยโชคดีเว้ยจ๊ะมันก็เลยไปโชคดีได้งานมาได้งานมาได้เงินมาสองหมื่นบาทจากที่ขอไปเจ็ดพัน
อ๋อ
เราก็เลยไปมอบตัวไปสักยันอาจารย์หนูมา แล้วพอเราสักอาจารย์หนูมาปุ๊บห้าแถวนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าชีวิตกูต้องดีมั่นใจอีกกูต้องดีชีวิตกูต้องดีกูต้องแบบดีกว่านี้กูจะไปเมืองนอกกูจะแบบกูเชื่อว่ากูมีของดีแล้วหลังจากนั้นไม่นานหนิงก็ได้ไปบาเลน
มั่นใจมาก <laughs> มั่นใจมาก อืมอืมอืม
คือมันเป็นอะไรที่แบบ เพราะเราไปดึงดูดมันไงจ๊ะเพราะเราเชื่อไงเราเชื่อสิ่งอะไรเราได้อย่างนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละคนนะ
อืม ของอ่าของของของแต่ละคนนะคะคือบางคนอาจจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นทางเส้นทางการการไปพบการไปเจอสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะคนคนไหนได้แบบไหนมาก็จะเออแยกย้ายกันไปนะบอกกันนะ
อืม เออ บางคนเขาไม่เชื่อ บางไม่บางบางคนแบบไม่เชื่อในที่นี้หมายความว่า
เออ
ใช่หรอได้หรอมันจะเป็นไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าลังเลสงสัย
อืม
การลังเลสงสัยอะมันจะไม่โฟกัสมันจะไม่ดึงดูดมาแต่ถ้าคุณมั่นใจฟันธงเด็ดขาดว่า
มันต้องวางใจนะ
เออ
มันต้องวางใจในสิ่งนั้นด้วยว่าได้แน่นอนมันมันถึงจะได้
วันได้แน่ เนี่ย เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวของพลังแล้วแล้วพอหลิงสักยันห้าแถวมานะ
อืม
ชีวิตพลิกเลยเปลี่ยนไปเลย
อืม
ชีวิตก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งเนี่ยเอาเวลามันก็ผ่านไปสามปีเราอยู่บาเลนใช่ป่ะเงินก็ชีวิตก็ดีขึ้นนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเริ่มมาศึกษาที่อันนี้ย้อนกลับมาเรื่องจะมาเขียนหนังสือแล้วนะเจ๊
อ่าอ่าอ่า
ที่หนิงบอกว่าหนิงเริ่มสงสัยตัวเองว่าเออ
ที่ที่ผ่านมา
เราเราเป็นเออเราเป็น light worker เหรอวะเออถ้าเราดึงดูดนู่นได้ดึงดูดนี่ได้เราก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเราดึงดูดเรื่องอาจารย์หนูมันก็ยังได้เลยนี่หว่า
อืม
หนิงก็เลยมานั่งคิดใหม่ว่านั่นจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ต้องสักยันต์ห้าแถวก็ได้ เราสักอะไรก็ได้หรือเราเชื่อว่าเรามีของดีเราบูชาอะไรอยู่ในตัวหรือเรามีอะไรอยู่แล้วเราคิดว่าสิ่งนั้นมันดีแม้แต่ก้อนหินคุณไปหยิบมาแล้วคุณคิดว่าหินน่ะหินวิเศษอ่ะ
อืมอืม
เหมือนกับหนังสือรอนด้าเบิร์นบอกอ่ะเจี๊ยบเขาไปเก็บหินมาก้อนแล้วบอกเป็นหินวิเศษขออะไรก็ได้
อืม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 
เพราะว่าเขาเชื่อเขาศรัทธาไงเขามั่นใจว่าเขาได้เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่
อื ม
ที่คุณมั่นใจที่คุณเชื่อแล้วคุณ เดี๋ยวมันจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา
อืมอืม
เนี่ยเรากำลังเข้ามาเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วนะนิงก็เลยไปเขียนหนังสือ
เรื่อง
ชีวิตมหัศจรรย์ฉันคือเอลี่
อ๋อ
ก็ที่เขียนหนังสือเล่มนี้เจี๊ยบแบบว่าเริ่มมาเริ่มมาบอกคนแล้วว่าวิธีใช้ใช้ยังไงดึงดูดยังไงอะไรยังไงเนี่ยนี่เป็นเรื่องราวของ
อ๋อ อันนี้คือมหัศจรรย์ฉันคือเอรี่คือหนังสือเกี่ยวกับเรื่องแรงดึงดูดใช่ไหม
ใช่ที่มันที่ที่ใช้มัน
อ่าอ่า
ที่ใช้มันแล้วมันเกิดประโยชน์
อืม
คือมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งค่ะกฎแห่งแรงดึงดูดคือกฎธรรมชาติทุกคนใช้ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนทุกคนมีพลังมหัศจรรย์อยู่ในตัวคุณคิดสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้นหนังสือเล่มนี้มันจะสอนแล้วก็บอกเรื่องนี้เอาไว้เงี้ยเดี๋ยววันหลังหนิงอ่ะจะมาเล่าเรื่องมหัศจรรย์ในหนังสือเล่มนี้เป็นตอนๆให้ฟัง
อืมอืม อืมอืมดีดีเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นเขาไงเพื่อเพื่อจะเอาไปใช้ได้
นะว่ามันมีหลายตอนไง เพื่อที่จะได้ ให้ทุกคนน่ะเอาไปใช้ได้
อืม เพราะว่านี้เราไม่ได้ผ่านจากพวกไลฟ์โค้ชเลยเราเราผ่านจากประสบการณ์ชีวิตจริงๆ
เราไม่ได้ผ่าน ของเรากันเองสองคนเนี่ย
เออเป็นเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมากับชีวิตจริงๆต้องเจอต้องไปประสบต้องไปอะไรมาเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไปเจอเรื่องราวแบบเนี้ยแล้วก็ถึงเอามาใช้กัน
ใช่ อ่า โอเคตอนนี้เรากำลังมาเข้าเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดใช่ไหม
อืม อืม
เดี๋ยวคลิปหน้านะเราจะมาเล่าเรื่องของเจี๊ยบที่เขาเป็นมะเร็งอันนี้หนิงเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนรอรอคลิปหน้านะคลิปต่อไปนะคะ
อ๋อ <laughs> อืมมันเกิดเพราะอะไร
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจี๊ยบเล่านะว่าเพราะอะไรนะ
เออ โอเค
กฎแห่งแรงดึงดูดค่ะ
เราไปดึงดูดกันมา <laughs>
โอเค